ตรงนี้เราจะให้ขี่นะฮะเป็นเวลามาตรฐานเนี่ยสักสิบสิบถึงอ่าสิบวินาทีนะฮะ ถ้ารถบิ๊กไบค์เนี่ยเอาแค่สักสิบวินาทีถ้ารถเล็กๆทั่วไปเนี่ยสิบห้าวินาที ระยะฝึกตรงนู้นเราจะยาวห้าเมตร อ่ะลองขึ้นไปครับ มองทางลงฮะมองทางตรง ค่อยๆขึ้นนะใช้รอบใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูงสังเกตเจอมือซ้ายฮะมือซ้าย แล้วก็เท้านะทั้งสองข้างจะแนบตัวถังนะครับ รอบเครื่องไม่สูงฮะประมาณนี้ฮะตัวตรงนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้รถจะเลี้ยวได้เฉพาะขี่ช้าๆประมาณนี้ครับจะเลี้ยวด้วยแขนได้แต่พอเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นมือเราจะเลี้ยวด้วยแขนไม่ได้นะครับเราจะต้องเลี้ยวด้วยสะโพกหรือว่าสร้างมุมเอียงให้กับรถแทน นะอย่างที่เราขี่ซิกแซกตรงด้านโน้นที่เรียกว่า pilot slalom นะจะต้องใช้สะโพกเป็นตัวพลิกรถเพื่อให้รถเกิดมุมเอียง ตัวตรงนะฮะตัวตรงนะถ้าตัวโยกเอ็นมากเท่าไหร่รถยิ่งนะ balance ยากหรือว่าประคองไปยากเท่านั้น ก็ในการฝึกเกียร์นะถ้ามันตกหล่นนะก็อย่าปีนฮะหล่นก็คือปล่อยให้หล่นไปนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันหล่นง่ายๆนะก็คือก่อนที่มันจะหล่นเนี่ยเราก็ต้องพยายามใช้ ความสามารถไม่ให้รถมันหล่นนั่นก็คือใช้กำลังจากข้อมือเยอะหน่อยนะมันอยู่ซ้ายหักมาขวาครับหักมาขวาอ่าอย่างเงี้ยถ้าหล่นปั๊บถ้าเราไปปีนที่รถมันจะเสียสมดุลเสีย balance นะครับเพราะว่า มันต่างระดับครับก็จะล้มเพราะฉะนั้นถ้าหล่นซ้ายหล่นซ้ายหล่นขวาลงขวาถ้าหล่นแล้วนะ